สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ พี ซี เค วันนี้ผมมีข่าวโครงการดีๆของโรงพยาบาลพระจอมเกล้า มาแจ้งสำหรับทุกท่านที่พบแพทย์แล้ว ท่านไม่ต้องเสียเวลาในการรอรับยาอีกต่อไป ท่านสามารถใช้บริการจัดส่งยาผ่าน สาม ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง รับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน ผู้ป่วยสามารถไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านในช่วงเวลาหลังสี่โมงเย็น ในวันถัดไปจากวันที่มารับบริการครับ โดยร้านยาที่เข้าร่วมโครงการมีดังนี้ ร้านสิทธิพรเภสัช ร้านยาหอม ร้านก๊วยมงกี ร้านรวมยาเพชรบุรี ร้านยารุ่งอรุณ ร้านเพียวบิ๊กซี และร้านชลดาเภสัช ท่านที่มีความประสงค์รับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้าน ต้องใช้สิทธิ์รักษาบัตรสุขภาพทั่วหน้าเท่านั้นนะครับ และต้องมียาเดิมเหลือ สองถึงสาม วันเพื่อป้องกันยาเดิมหมดก่อนจะถึงวันที่ได้รับยาใหม่ บริการนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ช่องทางที่ สอง ส่งแบบ Delivery สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในรัศมีไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรจากโรงพยาบาลพระจอมเกล้า ห้องยาจะทำการจัดส่งโดยเจ้าหน้าที่ Health Rider ผู้ป่วยจะได้รับยาในวันเดียวกันกับที่มาพบแพทย์เลยครับ ช่องทางที่ สาม การส่งยาทางไปรษณีย์ สามารถจัดส่งได้ทุกพื้นที่ ใช้เวลาในการจัดส่งไม่เกิน เจ็ด วัน ผู้ป่วยควรมียาเดิมเหลือประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ หากมียาเดิมเหลือไม่พอ จะทำให้ท่านขาดยาก่อนที่ยาทางไปรษณีย์จะส่งมาถึงได้ครับ สำหรับช่องทางที่ สอง และช่องทางที่ สาม ท่านที่ใช้สิทธิ์บัตรสุขภาพทั่วหน้าสามารถใช้บริการได้ฟรี ส่วนสิทธิรักษาอื่นๆ เสียค่าบริการปลายทาง ห้าสิบห้า บาทครับ ท่านที่สนใจใช้บริการสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกช่องหมายเลข หก นะครับ แล้วพบกับผมมิสเตอร์ พี ซี เค ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ